อาโรโตเดนตือไตลันอาโรโตเดนตือไตลัน
ตอกที่ตาตีโตเต
สินชาวโตเดนตือไตลัน
Wow.
ลงตรงไหนอะลงตรงไหน
Các bạn biết Do you um,
และ
ลงตรงไหนอะ
do you know Vietnamese?
Thailand I'm Thailand
I'm from Vietnam.
Oh my god โตเดนตือไตลัน
Tao ti tao ta ti tua. Thailand, I love Thailand.
I love dog.
What the fuck? I'm not dog. Okay.
ลงที่มันได้ยินกูไหมเนี่ย
ได้ยินกูได้ยินมึง
จะเบ้าหาพ่อมึงหรอ
กูคุยกับเพื่อนกูอยู่เพื่อนเวียดนามอ่ะ
เวียดนามเชี่ยแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเป็นเวียดนาม
Really?
ก็มันบอกว่ามันมาจากเวียดนาม
Five Cambodia.
กัมพูเชีย
แคมโบเดียควาย เหี้ยอะไรหลวง
I love Cambodia. อ๋อ I I love Hun Sen. I love Hun Sen.
À, <laughs> okay. Help me Hun Sen.
Oh Hun Sen you die.
เนี่ย
No, Hun Sen help me.
โตเดนตื้อไต่ลัน
มึงลงไหนเนี่ยเฮ้ยทำไมมันยังไม่ตายวะไอ้เหี้ยปกติแม่งจะตายละ
เก่งไงกูเก่ง
ถ้ากูก็เปิดแล้วมึง
Why do you die, Hun Sen?
No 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 I not die I not die. You you so you so handsome in Thailand. Uh I hear too.
Ah, ah, okay, I am. Uh, I I know, I know. I handsome.
Wow you so I hear too.
Here too, here too. Okay.
เฮียตูเฮียตูโอเค
You too you too. Oh
Let me down.
เฮ้ยมีคนยิง
let me down. Are you okay Hun Sen?
Yes, yes. I'm not. I'm not Hussein.
I'm not Hun Sen.
คนไม่ได้มันเป็น
อ่ามารีโซเจตา
คนจะคนลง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 หลังต้นไม้หนึ่งตรงเนินสอง
มึงก็มาจอดเฮียเกิน
เจ็บ เจ็บเจ็บ Luang เจ็บมาก
โอ้ย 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 มันยิงหัว
เฮลมีเฮลมี
มันยิงหัวกูระเบิด
เฮลมี เฮลมีพี่
หัวกูแตกไอ้เหี้ย
ขึ้นรถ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  ขึ้นรถดิ ไอ้ Luang โอ้
ขึ้นแม่ ขึ้นแม่ ไอ้สัตว์มันยิงกูล่วงโอ้
เฮ้ย
my god ฮุนเซน มันขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย ตัวกูมันโผล่ขนาดนั้นมันยิงกูตก
ตายเลยเหี้ย เพื่อนกูมาละ
มึงจอดได้เหี้ย มากอ่ะ
Okay, Hussein. Okay, Hussein, Hussein, Hussein.
ว้าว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  you so I hear too.
Yes, yes, I hear.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตู